การจำลอง ดี เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ replication เกิดขึ้นในระยะ S phase โดยเริ่มแรกจะมีเอนไซม์ helicase เข้ามาทำหน้าที่คลายเกลียว ดี เอ็น เอ หรือสลายพันธะไฮโดรเจน หลังจากนั้นจะมีเอนไซม์ไจเรสซึ่งจะเข้ามาทำหน้าที่คลาย supercoiling หรือลดความตึงของสาย ดี เอ็น เอ แล้วหลังจากนั้นจะมีเอ่อ เอส เอส บี โปรตีนหรือ Single Strand Binding Protein ซึ่งจะทำหน้าที่ยึดไม่ให้ ดี เอ็น เอ กลับมาเข้าคู่กันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะมีเอนไซม์ อาร์ เอ็น เอ primase ซึ่งจะทำหน้าที่สร้าง อาร์ เอ็น เอ primer ครับ เป็นนิวคลีโอไทด์สั้นๆ ซึ่ง อาร์ เอ็น เอ primer จะทำหน้าที่เป็นตัวกำหนดจุดเริ่มต้น หรือโดยปกติเราจะสร้างจากทิศ ห้า prime ไป สาม prime หลังจากนั้นจะมีเอนไซม์ ดี เอ็น เอ polymerase ที เข้ามาสร้าง ดี เอ็น เอ สายใหม่ โดยเริ่มจากทิศ ห้า prime ไป สาม prime เท่านั้น เกิดคู่คู่เบสเกิดพันธะไฮโดรเจนครับ โดยสายที่สร้างจากทิศ ห้า prime ไป สาม prime เรียกว่าสาย leading strand ขั้นตอนการสร้างสาย lagging strand นะครับ โดยเริ่มแรก เอ่อ อาร์ เอ็น เอ primase ก็จะเข้ามาสร้าง อาร์ เอ็น เอ primer นะครับ ซึ่งจะ อาร์ เอ็น เอ primer ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวกำหนดจุดเริ่มต้นของการจำลอง ดี เอ็น เอ สายใหม่นะครับ แต่ว่าในสาย lagging strand อาร์ เอ็น เอ polymerase ไม่สามารถเริ่มสังเคราะห์จากจุดเดียวกันกับที่ของจุดเริ่มต้นของ leading strand นะครับ มันไม่สามารถเริ่มจากจุดนั้นได้นะครับ เนื่องจากถ้าเริ่มจากฝั่งนั้นของสายเอ่อ leading strand นะครับ แต่ว่าสาย lagging strand นี้ฝั่งนั้นจะเป็นทิศห้าไอ้สาม prime นะครับ อาร์ เอ็น เอ polymerase แล้วก็ อาร์ เอ็น เอ primase ที นะครับ ก็จะเดินไปข้างหน้าเพื่อหาปลายสาม prime นะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มสั่งพอได้ปลายสาม prime มา ก็จะเริ่มกระบวนการสังเคราะห์สายใหม่ครับ แล้วก็จะได้เป็นสาย ดี เอ็น เอ ใหม่สั้นๆนะครับ เรียกว่าเลยเรียกว่าโอกาซากิ fragment นะครับ สร้างได้หลายๆสายนะครับ จะมีเอนไซม์ polymerase หนึ่ง ซึ่งจะทำหน้าที่นำเอ่อเอนไซม์ซึ่งจะทำหน้าที่นำ อาร์ เอ็น เอ primer ออกจากสาย ดี เอ็น เอ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเอนไซม์ ligase ซึ่งมาเชื่อมส่วนเชื่อมปลาย ห้า prime กับ สาม prime ของสาย ดี เอ็น เอ อีกสายหนึ่งกับสายหนึ่งเข้าด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นจะมีเอนไซม์ ดี เอ็น เอ polymerase ทู นะครับ จะมาตรวจสอบความผิดพลาดในกระบวนการเติมนิวคลีโอไทด์และแก้ไขหากพบความผิดปกติใน นิวคลีโอไทด์นะครับ การถอดรหัส ดี เอ็น เอ หรือ transcription นะครับ โดยในโปรคาริโอตจะเกิดในไซโตซอลนะครับ ในยูคาริโอตจะเกิดขึ้นในนิวเคลียสนะครับ โดยเริ่มแรกเอนไซม์เอนไซม์ อาร์ เอ็น เอ polymerase ทู นะครับ จะไปจับกับโปรโมเตอร์นะครับ หรือจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเอนไซม์จะทำงานร่วมกับ transcription unit ครับ โดยจะเลือกสายใดสายหนึ่งเป็นแม่แบบ และจะเริ่มอ่านจาก สาม prime ไป ห้า prime นะครับ หลังจากนั้นจะได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สายใหม่นะครับ สร้างเอ่อซึ่ง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สายใหม่สร้างจากทิศ ห้า prime ไป สาม prime นะครับ เอ่อซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้หลังจาก ที่เกิดการถอดรหัสครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็ได้นะครับ อาจจะเป็น ที อาร์ เอ็น เอ อาร์ ไอ เอ็น เอ ก็ได้ครับ หลังจากนั้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ ได้มานะครับ ก็ จะนำออกนอกเซลล์ครับ แต่ว่า เอ่อ ซึ่งในโปรคาริโอตนะครับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ได้มายังไม่สามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ โดยต้องผ่านกระบวนการ อาร์ เอ็น เอ processing นะครับ เอ่อ โดยปลาย ห้า prime จะเติม เจ็ด เมทิลกัวโนซีนไตรฟอสเฟตนะครับ หรือ เรียกว่า ห้า prime cap นะครับ ส่วนปลาย สาม prime จะเติม อะดีนีนจำนวนมากนะครับ หรือโพลีเอไทหรือเรียกว่าโพลีเอไทนะครับ ซึ่งนักวิทยานักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าช่วยป้องกันไม่ให้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ถูกทำลายได้ง่ายครับ หลังจากนั้นพอ ผ่านกระบวนการ อาร์ เอ็น เอ processing เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการ ตัดอินทรอนเชื่อมเอ็กซอนนะครับ โดยกระบวนการนี้จะใช้ สปิซิโอโซมช่วยนะครับ โดยสปิซิโอโซมนะครับจะตัดอินทรอนออก ซึ่งอินทรอนคือรหัสที่ไม่ได้ใช้ในการสังเคราะห์โปรตีนนะครับ เอ็กซอนคือรหัสที่ใช้ที่ใช้ในการสังเคราะห์โปรตีนนะครับ สปิซิโอโซมจะตัดอินทรอนเชื่อมเอ็กซอนเข้าด้วยกันนะครับ Translation หรือการแปลรหัสนะครับ โดยจะเริ่มจากทิศ ห้า prime ไป สาม prime เท่านั้นนะครับ เริ่มแรกจะมีไรโบโซมหน่วยย่อยขนาดเล็กนะครับ เข้ามาจับกับ start codon นะครับ โดย start codon จะมีเบสอยู่ สาม ตัวนะครับ คือ A U แล้วก็ G นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีเอ่อ tRNA นะครับนำกรดอะมิโนที่เข้าคู่กับโคดอนตัวแรกได้ครับ นำมาจับกับ โคดอนตัวแรก โดยเราจะเรียกว่าแอนติโคดอนครับ หลังจากนั้นไรโบโซมหน่วยย่อยขนาดใหญ่ก็จะเข้ามาจับกับสาย mRNA แล้วก็จะมี tRNA ตัวต่อไปเข้ามาจับกับ โคดอนถัดๆไปนะครับ tRNA ก็จะนำ พอลิเปปไทด์นะครับ มา ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ โดยจะใช้เอนไซม์ peptidyl transferase activity นะครับ ซึ่งเป็นตัวเร่งการทำปฏิกิริยาพันธะเปปไทด์นะครับ เพื่อให้สายพอลิเปปไทด์ที่ tRNA นำมาต่อกันได้ เรื่อยๆนะครับ โดยฝั่งที่ tRNA เข้านะครับ tRNA จะเข้าตรงช่อง A site นะครับของไรโบโซมหน่วยย่อยขนาดใหญ่นะครับ และก็จะไปจับ แล้วก็จะไปจับกับ สายพอลิเปปไทด์นะครับในช่อง P site นะครับ แล้วไรโบโซมก็จะหลุดออกไปในช่อง E site นะครับ กระบวนการจะวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุด stop codon นะครับ โดยจะมี เอ่อ ยู เอ เอ ยู เอ จี แล้วก็ ยู จี เอ นะครับ พอถึงจุด stop codon นะครับ เอ่อ เซลล์จะนำ release factor ครับ หรือโปรตีนดูดรหัสเข้ามาจับแทน tRNA ครับ ในช่อง E ในช่องเอ่อ A site ก่อนครับ ตอนแรกจะเข้ามาใน A site แล้วหลังจากนั้นก็จะไป P site ครับ ปัจจัย เอ้ย แล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำให้สายโพลีเปปไทด์หลุดออกมาครับ หลังจากที่เกิดการ หยุด การถอดรหัสครับ Translation หรือการแปลรหัสครับ โดยเริ่มจากทิศ ห้า prime ไป สาม prime เท่านั้นนะครับ เริ่มแรก เริ่มแรกจะมีไรโบโซมหน่วยย่อยขนาดเล็กนะครับ เข้ามาจับกับ Start codon หรือ เอ ยู จี นะครับ หลังจากนั้นจะมี tRNA นำกรดอะมิโนมาเข้าคู่กับโคดอนตัวแรกนะครับ โดยจะ ยึดหลักตามเบสคู่สมด้วยนะครับ หลังจากนั้นจะมีไรโบโซมหน่วยย่อยขนาดใหญ่ หลังจากนั้นจะมีไรโบโซมหน่วยย่อยขนาดใหญ่ เข้ามาจับกับสาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ และจะมี ที อาร์ เอ็น เอ ตัวต่อๆไปมาจับกับโคดอนตัวต่อๆไปนะครับ โดย ที อาร์ เอ็น เอ ก็จะนำโปรตีนเข้ามาด้วยนะครับ โดยโปรตีนก็จะเชื่อมกันเป็นสายนะครับ โดยจะเชื่อมกันด้วยพันธะเปปไทด์นะครับ และจะใช้ Peptidyl Transferase Activity เร่งการทำปฏิกิริยาสร้างพันธะเปปไทด์ด้วยนะครับ โดย ที อาร์ เอ็น เอ จะเข้ามาทางรูของไรโบโซมหน่วยย่อยขนาดใหญ่นะครับ เรียกว่า A site แล้วก็จะไปจับกับโคดอนที่ P site ครับ หลังจากนั้นก็จะออกที่ E site นะครับ หลังจากหลังจากที่กระบวนการวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสิ้นสุดมาที่จุด stop codon นะครับ ก็จะมี A U A A U A U A G U G A นะครับ หลังจากถึงจุด stop codon ก็จะมี release factor หรือโปรตีนรู้รหัสเข้ามาจับแทน ที อาร์ เอ็น เอ นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็สาย โพลีเปปไทด์นะครับ ก็จะหลุดออกจาก ที อาร์ เอ็น เอ โดยปัจจัยที่ทำให้สายโพลีเปปไทด์หลุดก็คือ release factor เข้าจับกับจุด stop codon นะครับ แล้วก็ peptidyl transferase เร่งปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสใช้น้ำแทน aminoacyl ที อาร์ เอ็น เอ นะครับ สาม คือพันธะระหว่างสายโพลีเปปไทด์และ ที อาร์ เอ็น เอ ถูกตัดออกนะครับทำให้สายโพลีเปปไทด์เป็นอิสระนะครับ หลังจากกระบวนการทั้งหมดสิ้นสุดลงครับ ไรโบโซมจะแยกออกจากกันและการแปลรหัสจะสิ้นสุดลงนะครับ ทุกอย่างก็จะลอยออกไปอิสระนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โปรโมเตอร์คืออะไร โปรโมเตอร์ก็คือตำแหน่งเริ่มต้นของการถอดรหัส โปรโมเตอร์จะบอกให้ อาร์ เอ็น เอ โพลีเมอเรสรู้ว่าควรเริ่มสร้างเอ่อ อาร์ เอ็น เอ ตรงจุดไหนของ ดี เอ็น เอ นะครับ แล้วก็จะบ่งบอกถึงทิศทางของการถอดรหัสนะครับ Transcription Unit คืออะไรครับ Transcription Unit คือส่วนของ ดี เอ็น เอ ที่เป็นหน่วยสำคัญในกระบวนการการถอดรหัสนะครับ เพื่อสร้าง อาร์ เอ็น เอ ในเซลล์นะครับ โดยหน่วยนี้จะประกอบด้วยลำดับเบสที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้น การถอดรหัส และการสิ้นสุดกระบวนการการถอดรหัสนะครับ องค์ประกอบของ เอ่อ transcription unit คือ หนึ่ง โปรโมเตอร์นะครับ คือตำแหน่งที่ อาร์ เอ็น เอ polymerase เข้ามาจับ
ครูสอนการการเรียน
เพื่อเริ่มกระบวนการการถอดรหัสนะครับ สอง สอง นะครับ coding region นะครับ คือส่วนของ ดี เอ็น เอ ที่ถูกถอดถอดรหัสเป็น อาร์ เอ็น เอ นะครับ เอ่อ จะมีข้อมูลสำหรับการสร้างโปรตีน เอ่อ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ ชนิดอื่นๆนะครับ
อืมอืมอืม
สาม คือ Terminator นะครับ ลำดับ ดี เอ็น เอ ที่ทำหน้าที่บอก อาร์ เอ็น เอ polymerase ให้หยุดถอดรหัสนะครับ อาร์ เอ็น เอ polymerase ทู ทำงานร่วมกับ transcription unit ยังไงนะครับ
อืม
โดยในจุดเริ่มต้นนะครับ
อืม
เอ่อ อาร์ เอ็น เอ polymerase ทู ไม่สามารถจับกับ ดี เอ็น เอ ได้โดยตรงนะครับ
คือสามารถ
เอ่อ
ที่
อาร์ เอ็น เอ polymerase ทู ต้องอาศัยโปรตีนที่เรียกว่า General Transcription นะครับ
เรียน
ซึ่งช่วยให้ อาร์ เอ็น เอ polymerase ทู จับกับโปรโมเตอร์ที่มี TATA box หรือองค์ประกอบอื่นที่เกี่ยวข้องได้นะครับ การยืดสายนะครับ อาร์ เอ็น เอ polymerase ทู จะอ่านแม่แบบสาย ดี เอ็น เอ ในทิศ สาม prime ไป ห้า prime ครับ สังเคราะห์สาย อาร์ เอ็น เอ ในทิศ ห้า prime ไป สาม prime ครับ เอนไซม์จะเพิ่มนิวคลีโอไทด์ที่เหมาะสมตามลำดับเบสของแม่แบบ ดี เอ็น เอ นะครับ และโปรตีน Elon Elongation Factor ครับ จะคอยช่วยรักษาเสถียรภาพของ อาร์ เอ็น เอ polymerase ทู และป้องกันการหยุดชะงักนะครับ
ไม่มีคนดูสองคน ผมเลย
การสิ้นสุดนะครับหรือจุด termination นะครับ
ถ้าของพี่มันดูไม่ได้นะ
อาร์ เอ็น เอ polymerase ทู จะหยุดทำงานเมื่อพบกับสัญญาณสิ้นสุดการถอดรหัสนะครับ
พี่ เขาจะให้เข้าใจ
มีสองกลไกที่เกี่ยวข้องนะครับ หนึ่งคือ
เขาจะให้
Polyadenylation Signal นะครับ
งาน
เมื่อ อาร์ เอ็น เอ polymerase ทู ถอดรหัสผ่าน เอ่อ polysignal นะครับ จะเกิดการตัด อาร์ เอ็น เอ และเติม โพลีเอไทด์นะครับ สอง คือ Torpedo Model นะครับ เอนไซม์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็ม ทู จะย่อย อาร์ เอ็น เอ เหลือ เหลือที่เหลือหลังจากการตัดออกนะครับ ทำให้ อาร์ เอ็น เอ polymerase ทู หลุดจาก ดี เอ็น เอ นะครับ สี่ คือการประมวลผลหรือ processing นะครับ ในระหว่างหลังการถอดรหัส อาร์ เอ็น เอ ที่ได้นะครับ ซึ่งหรือจะเรียกว่า พี อาร์ เอ็น เอ นะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้มาแล้วก็จะถูกปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ เช่น พวกปลาย ห้า prime ก็จะมีการเติม เจ็ด เมทิลกัวโนซีนนะครับ แล้วก็จะมี spliceosome ตัดอินทรอนเชื่อมเอ็กซอนนะครับ แล้วก็มี เอ่อว่า R สาม prime มันก็จะมีเบสอะดีนีนจำนวนมากนะครับ